เห็ดผึ้งหวานจ้า อยู่ในหมอด ปาด นานนานเป็นตะขาสวยอยู่ได้นี่จ้าปุ่น ปาด เอ้ย สวยอีหลีจ้าพี่น้อง ปาด งามคักจ้า เป็นเห็ดช่วงปลายฤดูแล้วจ้านี่ คิดว่าจะบ่มีเห็ดออก สวยๆเลยจ้า เห็ดผึ้งหวาน สีดอก แน่นๆเลยจ้า นี่จ้า เห็ดผึ้งเกาลัด ดอกน้อยๆ ขายาวๆ เกิดในมอจ้า นี่ เห็ดผึ้งเกาลัดจ้า เกิดอยู่ใต้ต้นไม้จ้าพี่น้อง คุณ เอา สวยสวย ถึงจะแก่แต่มีคุณภาพจ้าคุณ ดอกใหญ่ ขาแน่นๆเลยจ้า คุณ สวยอยู่นะ ใช้ได้อยู่จ้า อันนี้เห็ดผึ้งหวานจ้า ปาด ผิดที่เราเจอกันช้าไป <laughs> ปล่อยให้เพิ่นสวยงามในป่าเนาะจ้า เพราะว่าบ่ได้แล้วจ้า ขา ขานิ่มแล้ว เห็นบ่จ้า ดอกก็บ่ได้แล้ว มีแมลงอีกจ้า อยู่ใกล้เห็ดอันนี้อีก ปล่อยให้เพิ่นสวยงามตามธรรมชาติจ้า ปาดเห็ดผึ้งเกาลัดอยู่แบบครอบครัวจ้า พ่อแม่ลูกสวยๆเลยจ้า นี่งัดขึ้นมา ปิดหลุม ตัดขาเลยจ้า สวยๆเลย เห็ดผึ้งหวานจ้า มาลุ้นนำกันจ้าว่าดอกนี้เฮาจะได้บ่จ้า อุ้ย ก็ได้อยู่เด้ล่ะเนาะ อุ้ย ขามีแมลงจ้า แบบนี้บ่เอาเลยจ้านี่ ขาเพิ่นมีแมลง มีแมลงจ้า แล้วพ่อเห็ดดำ เห็ดแตรดำจ้าที่เพิ่นพาเอิ้น พ่อก็พ่อน้อยหน่อยจ้า สามสี่ดอก สวยๆเลยจ้านี่ เห็ดนี่กินได้จ้า นี่ จะเป็นขาเหลืองๆ จะเป็นขาเหลืองๆแบบนี้จ้า นี่จ้า หมวกมันจะเป็นประมาณนี้จ้า ข้างในมันจะมีรูเป็นคือแตรไหมจ้า คือแนวเป่า บางหม่องถ้าเกิดนี่จะเกิดหลายๆจ้า สวยๆเลยจ้า แต่ว่าแต้วพ้อบ่หลายจ้าป่านี่ พ้อสามสี่ดอกนี่แหละจ้า บัดเพิ่นบานมาเพิ่นจะออกสีดำๆสีคล้ำๆสีน้ำตาลเข้มจ้า นี่จ้าอีกสามสี่ดอก ปกติเห็ดพวกนี้เพิ่นจะเกิดอยู่เป็นกลุ่มจ้า เป็นกลุ่มเป็นร้อยสองร้อยห้าร้อยดอกจ้า แต่ว่าป่าที่แต้วมาเก็บนี่ แต้วเพิ่งเห็นนี่แหละจ้า สี่ห้าดอก ดอกตุปุตาฮักตาฮักจ้าเบิ่ง <laughs> ดอกตุปุตาฮักตาฮักเลยจ้า สวยๆเลย ได้นี่ดอกนี่ สวยอยู่เนาะ
หน่วยงานเก็บหน่วยงานตัดหน่วยงานถ่าย
มื้อนี้มาแบบฟ้าวๆจ้า แล้วก็ต้องฟ้าวมาแล้วก็ต้องฟ้าวกลับอีกจ้า เพราะว่ามื้อนี้น้องอลันมีหมู่มาเล่นนำอยู่บ้าน ต้องกลับไปให้ทันจ้า จ้ะ
อ๋อหน่วยงานตัดหน่วยงานนั่นติด
มื้อนี้เก็บเห็ดร่วมด้วยช่วยกันจ้า ผู้หนึ่งเก็บผู้หนึ่งตัดขาเพราะว่าฟ้าว
เห็ดเห็ดคือเห็ดเสพนี่แหละแต่ว่ามันออกกัน มันออกเหลือง
คุณผู้ท่าดีก็ท่าไป
ขอแน่ขอแน่
โอ้ยตัดทิ่มบาดเดียวนั่นไปซ่อมอยู่หั่น
ผอสั่งงานแล้ว
แล้ว
อืม
<laughs> มันเป็นเห็ดเสพ
เราย่านแต่ว่าได้คลิปโดน
อืม
อุ้ยเอายุติดอกนี่มันขึ้นขาแดงแท้
มันกัน
บ่เอา
มันเฒ่าคนเฒ่าว่าว่าว่ามันยำไปบ่มีรสชาติดอกมันก็สิฟ้าวๆ
บ่
อันนี้ได้อยู่อันนี้เอาในมันออก
เห็ดเสพมันกายยามแล้วมันเลยยามละ
เนาะ มันเลยแล้วมันจะเห็น
มีแผนกเก็บแผนกตัดอีกจ้ะ
อืม อืม
เห็ดผึ้งหวานปาด สวยๆเลยจ้ะ อุ้ยข้างในมีแมง ได้บ่นี่พี่ปาเขาลึกๆโลด พี่ปาดลงมือมันเห็นแมงบ่ ขามันน่ะ เอาอีก ปาดอีก <laughs> ปาดอีก ปาดอีก
ได้จะลองมา
สรุปแล้วได้แต่ดอก <laughs> ได้แต่ดอก
ได้จะลอง